สามแนว ฝ่าเท้าสามแนวนะคะแนวนิ้วโป้ง แนวนิ้วกลาง แนวนิ้วก้อย นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงน้ำมัน มันเป็นโฆษณาน้ำมันให้เพิ่นพร้อมเนาะ แตะนะคะ ลงน้ำมันก็คือจะเป็นลักษณะสุดปลายเท้านะคะยืนอยู่ข้างๆนะ
ขาโล่งดีจัง โล่งขานะ
นะคะ
อิหยังก็อ้าย
โล่งขาโล่ง
เนี่ยค่ะ
อืมอะไรอยู่เลย
ขานี่สบายแล้วไม่ไม่อายแล้วเนาะนะคะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยอันนี้คือเมื่อกี้นี้
หลัง
F น้ำมันเนาะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ F น้ำมันแบบไหนนะคะ
แขนขาโล่ง
F น้ำมันคือแบบนี้อันนี้คือ
แขนตาโล่งจัง
F น้ำมันนะคะอันนี้คือ F น้ำมันนะมันจะต่างกับ F จริงนะคะเนี่ยอันนี้คือ F น้ำมันนะคะทีนี้เราจะเริ่มพอน้ำมันพอแล้วเราจะเริ่มลงน้ำมันลงลงลงท่านะคะท่าที่หนึ่ง F ยาวนะคะ F ยาวจะเป็นลักษณะโป้งคู่รีดเส้นอย่างนี้ นะคะเนี่ยโป้งคู่รีดเส้นลงมาเส้นกลางเนาะ สองรอบนะคะอันนี้คือ F จริงแล้วนะ เนี่ยค่ะ ท่าที่สองนะคะ V สี่จังหวะสี่ท่อนท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองท่อนที่สามท่อนที่สี่ให้เป็นเส้นนอกนะคะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะคะพอข้างบนขึ้นมาให้เป็นเส้นนอกนะคะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะคะเสร็จแล้ว F ค่ะ F นะคะ สองรอบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะคะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้ว F ค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะโป้งวนก้นหอยเราเปิดก้นไม่ได้เราแค่แค่หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันจะอยู่แค่เนี้ยถ้าเจ็ดแปดเก้าจะขึ้นสะโพกค่อยว่ากันเนาะนะคะแล้วเราก็ F
แต่ขึ้นสะโพกโล่ง
ขึ้นสะโพกโล่งมากค่ะนะคะ
คิดว่านะ
เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะลากลงมาแล้วก็ F ขึ้นไป นะคะ ต่อไปนะคะโป้งสลับสี่จังหวะสี่ท่อนหนึ่งสองสามสี่อันนี้จะเป็นเส้นกลางนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะขึ้นไปเลยเข่าขึ้นไป หนึ่งสองสามสี่
เอาเราต้องมาก่อนเหรอ
หนึ่ง สองสามสี่นะคะแล้วก็ F นะคะ F ขึ้นไป สองรอบค่ะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะคะขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะคะเรา F ค่ะ F ขึ้นไป นะคะ ต่อไปนะคะมาเหงียกหมุนท่าที่ห้านะคะจริงๆมันเก้าแต่เราได้แค่หกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ลากลงมาแล้ว F ขึ้นไปค่ะ F ลบรอยเพราะว่าข้างบนเป็นเนื้ออ่อนเราก็เลยต้อง F นะคะเป็นการผ่อน